สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาพี่ๆน้องๆมาชม อุทยาน ประวัติศาสตร์
ภูพระบาท
มรดกโลกกันค่ะ พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าอุดรบ้านเฮานี่ ตั้งแต่กี่ก่อนเก่า แก่นที่เน่าห้อยถ้ำวัฒนธรรมอีสานเพื่อสืบสานสีมามรดก ผู้พระบาทประวัติศาสตร์ ยูเนสโก เข้าภูมิใจฮักแม่พี่น้อง ที่นี่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทค่ะ แหล่งมรดกโลกแห่งที่สองของอุดรธานีค่ะ
และเป็นลำดับที่ แปด ของประเทศอีกด้วยค่ะ
เย้
เออสมมติว่าอ่าอ่าเราไปวัดเนี่ยเรา
หอนาอ๋อเดินจากตรงนี้ไปประมาณไม่ไกลนะคะ
พวกเราจะพาไปดูใบเสมาทวารวดีอีสานกันค่ะ จุดที่หนึ่งคอกม้าน้อย มีใบเสมาทั้งหมดหกใบค่ะ จุดที่สองถ้ำฤาษีมีใบเสมาทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ จุดที่สามเพิงหินนกกระทา มีใบเสมาทั้งหมดห้าใบค่ะ จุดที่สี่หอนางอุสา มี มีใบเสมาทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ จุดที่ห้า ถ้ำผา มีใบเสมาทั้งหมดหกใบค่ะ จุดที่หก ลานหินมณฑลพิธี มีใบเสมาทั้งหมดสิบใบค่ะ จุดที่เจ็ด ปู่นางอุสา มีใบเสมาทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ จุดที่แปด วัดลูกเขย มีใบเสมาทั้งหมดสามใบค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ๆน้องๆสนุกกันไหมคะ
พวกเราขอกลับบ้านก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ